สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แป๊บๆสิ้นปีอีกแล้วเนาะก็ ต้องบอกว่า ช่วงปลายปีอย่างนี้ก็หนักอกหนักใจนะครับในเรื่องของคำทำนายของชาวราศีกุมค่อนข้างมากรอบนี้ซอคงมาจัดสาย dark แบบหนักจริงๆสำหรับชาวราศีกุม นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่หนักเล่นๆมันหนักจริงนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ดวงชะตาตัวเองอยากจะดูดวงตัวเองนะครับโดยเฉพาะสิ้นปีอย่างเงี้ยอยากจะรู้เหตุการณ์ของปีหกเก้า ว่าตัวเองจะวางแผนชีวิตอย่างไรนะครับหรือจะดำเนินการชีวิตอย่างไรก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับมีค่าครูแน่นอนนะครับแต่รับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะ อ่ะ มาดูนะครับทำไมซ้อถึงบอกว่ารอบนี้สาย dark จริง ซ้อต้องบอกว่าด้วยสองเหตุผลหลักๆนะครับด้วยสองเหตุผลหลักๆดาวบาปเคราะห์เข้ากลุ่มในชะตาของชาวราศีกุมมาได้สักระยะหนึ่งละ ฉะนั้นการที่ดาวบาปเคราะห์เข้ากลุ่มในเรือนราศีกุม ทำให้ชาวราศีกุมนะครับตกอยู่ภายใต้อิทธิพลแห่งความมืดมน อยู่ภายใต้อิทธิพลแห่งการที่เขาเรียกว่าหลงผิดคิดผิด แล้วก็ตัดสินใจผิด นี่คือจุดหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมแล้วรอบนี้ดาวศุภเคราะห์เป็นปัจจัยที่สอง กลับอยู่ในทุสถานแก่ดวงชะตาซะอีกแถมดาวศุภเคราะห์มาจากเรือนอะไรครับ มาจากเรือนการเงินและมาจากเรือนลาภผลในชะตา ฉะนั้น คาดหวังสิ่งใด คงไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ ฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับแค่สองเหตุผลนี้ก็เล่นให้ชีวิตนั้น ดูหม่นหมอง แล้วสาย dark อย่างซอ บอกได้เลยนะฮะ ยี่สิบนาทีก็ไม่พอให้พูดบอกได้เลยนะฮะ ฉะนั้นชาวราศีกุมตั้งอกตั้งใจฟังแล้วก็ไม่ต้องดราม่าส่วนท่านใดจะแสดงความคิดเห็นโดยสุภาพ สอยินดีและไม่ปิดกั้นนะฮะไม่ลบข้อความของคุณแน่นอนต่อให้ ความคิดเห็นนั้นอาจจะเชิงต่อว่านะครับหรืออะไรที่ไม่ใช้คำที่ น่ารังเกียจ สอจะไม่ปิดกั้นคุณก็จะปล่อยโชว์อยู่งั้นแหละนะครับเป็นสิบปียี่สิบปีสอก็ไม่ปิดกั้นปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะ อ่ะ ไปดูนะครับในความมืดมนในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของอารมณ์ของชาวราศีกุมเนี่ยซอถามชาวราศีกุมตรงนี้นิดนึง ตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นมาเนี่ยชาวราศีกุมภ์ตัดสินใจผิดพลาดมากี่ครั้งและกี่เรื่องนะครับแล้วการตัดสินใจเหล่านั้นมาจากอะไร มาจากอารมณ์มาจากความพอใจมาจากความรู้สึกณขณะนั้นหรือไม่ ถ้าใช่ การตัดสินใจเหล่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปดูดาวศุภเคราะห์ บอกได้เลยนะฮะการตัดสินใจเหล่านั้น ค่อนข้างที่จะผิดพลาด ไม่ว่าจะการลงทุนการค้าการขายการทำงาน งานเอกสารงานการเงินนะครับที่คุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเช่นเฮ้ยอยากซื้อไงก็อยากจะซื้ออะทำไงได้กิเลสมันมาฉันอยากจะซื้อ จะไม่ให้ฉันซื้อเหรอฉันก็หงุดหงิดฉันก็ไถโทรศัพท์อยู่ทั้งวันนั่นแหละ ต้องกดลงตะกร้าให้ได้ มันถึงจบ นะฮะมันถึงจบ ก็คงต้องบอกว่าตามนั้นนะฮะ มันไม่สามารถยับยั้งได้เลยนะฮะชาวราศีกุมภ์คุณสังเกตไหมว่า กิเลสตอนนี้มันชนะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเลย ต่อให้คุณจะประหยัดมัธยัสถ์เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวเป็นคนใช้เงินมีระบบมีระเบียบแค่ไหนก็ตาม คุณเคยสังเกตไหมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ความรู้สึกและความอยากได้ของคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ชนะเงินในกระเป๋า ชนะบัตรเครดิต ชนะตัวแดงในธนาคาร ไม่สนนะ ต้องบอกเลยจริงๆนะฮะโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย ดาวศุภเคราะห์เนี่ยยิ่งอยู่ในทุสถานคุณยิ่งเอาชนะมันไม่ได้เลย ฉะนั้นชาวราศีกุมภ์ต้องหนักอกหนักใจข้อนี้มากๆนะรวมไปถึงนะครับชาวราศีกุมภ์มันมีด้าน dark side เข้ามาในชีวิตค่อนข้างหลากหลาย บางคนอาจจะเรื่องงานไหมบางคนอาจจะเรื่องความรักไหมบางคนอาจจะเรื่องภายในครอบครัวไหมหรือหลายๆคนประดี้ประดังเข้ามานะฮะทำให้ชาวราศีกุมภ์มันมีด้าน dark เข้ามาแล้วทำให้ชาวราศีกุมภ์นั้น แอบจะปลีกวิเวก ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้ศัพท์สมัยนี้เขาเรียกว่า introvert นะฮะแต่ถ้าเป็น ยุคซ้อนะครับเขาเรียกว่าปีกวิเวก นะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์สังเกตไหมฮะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ประดังประเดเข้ามาในหัวสมองเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณนั้นปีกวิเวก และในความปีกวิเวกนั้นนะครับก็ยังมีเต็มไปด้วยความกัดกลุ่ม ความไม่สบายใจความขุ่นมัว แล้วถ้าหนักไปกว่านั้นล่ะ ถ้าหนักไปกว่านั้นนะครับก็คงต้องบอกว่า ชาวราศีกุมภ์บางคนต้องบอกนะว่าบางคนนะครับ ในช่วงปลายปีอย่างนี้ต้องพึงระมัดระวัง นะครับในเรื่องของ การที่ จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคบางอย่างที่รุนแรงจนต้องมีการพักรักษาตัวในระยะยาว เน้นนะฮะคำว่าระยะยาวบางคนอาทิตย์หนึ่งบางคนเดือนหนึ่งบางคนปีหนึ่งตอบไม่ได้ในทางหลักโหราศาสตร์แต่ถ้าจะมองตำแหน่งของดาวศุภเคราะห์บอกได้เลยว่า ช่วงปลายปีอย่างนี้คง ยาวเลยล่ะครับ นะคงยาวเลย เช่นโดยโดยโดยเฉพาะบางคนนะฮะที่เล่นกีฬาแบบซ้อเนี่ยอาจจะเจ็บขาเจ็บแข้งนะครับหรือ หลายๆคนอาจจะมีปัญหาที่บริเวณทรวงอก ต้องบอกเลยนะว่าที่บริเวณทรวงอกฉะนั้นถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อยากให้ไปดูในเรื่องของเต้านมไปดูในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองนะครับหรือในเรื่องของปอดในเรื่องของระบบของหัวใจ นะครับซึ่งจริงๆหัวใจเนี่ยซ้ออาจจะไม่ได้โฟกัสนะ นะครับแต่มันก็มีมีมีดวงดาวที่เข้าไปทำมุมโดยเฉพาะใครที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีกุม นะครับมีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของหัวใจ นะครับมากพอสมควร แล้วก็ทรวงอกนะครับในเรื่องของทรวงอกซึ่งจริงๆแล้ว ก็คงต้องบอกว่าแอดมินซ้อนเนี่ย มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีกุมด้วยนะครับหล่อนตอนนี้ณวันที่ทำคลิป ก็ไอ นะฮะไอแล้วก็มีปัญหาเรื่องของกระบังลม อักเสบนะครับก็ได้ทานยาฉะนั้นในตรงส่วนนี้นี่คือดวงดาวที่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนกุมบางคนอาจจะมีโรคหัวใจกำเริบนะครับโดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ขอเน้นตรงนี้เลยใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ไม่ว่าคุณเป็นโรคหัวใจเป็นโรคลมชักเป็นความดันเป็นเบาหวาน โอกาสที่จะโรคนั้นจะกำเริบค่อนข้างสูง แล้วการใช้หยุกใช้ยาหรือการที่จะต้องทานยาหรือการที่จะต้องพกยาติดตัวเป็นสิ่งจำเป็นครับเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในทุสถาน ฉะนั้นตัวนี้จะลามปามไปถึงข้อสุดท้ายที่ซ้อให้น้ำหนักในความรุนแรงของดวงดาว ว่าชาวราศีกุมบางท่านนะครับ ไม่ใช่แค่ล้มหมอนนอนเสื่อไม่ใช่แค่ตามติดดูอาการระยะยาวไม่ใช่แค่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นเดือนๆหรือนอนอยู่กับบ้านเป็นผักเป็นเดือนๆแต่อาจจะหมายถึงชีวิตของชาวราศีกุมได้ด้วย ฉะนั้นชาวราศีกุมอย่าประมาทนะครับ หลายๆคนกำลังจะเถียงซ้อใช่ไหมกำลังจะสวนใช่ไหม นะฮะแล้วหมอดูหลายๆคนที่มาฟังคลิปนี้ก็อยากจะสวนเลยใช่ไหม สวนได้เลยฮะซ้อไม่ว่าขอให้ใช้คำพูดหรือคอมเมนต์ที่สุภาพแค่นั้นพอ ซ้อบอกเลยนะฮะสิ่งที่คุณกำลังจะสวนซ้อจะดักไว้ตรงนี้เลยว่าคุณกำลังคิดใช่ไหมว่าชาวราศีกุมมีดาหูเป็นกำลังในชะตามีกำลังเป็นเกษตราธิบดีและเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีกุมแถมยังมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตรเรือนสองนะครับอยู่ในเรือนราศีกุมอีกแถมเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในชะตา ต้องทายว่าชาวราศีกุมภ์ต้องได้โชคได้ลาภชาวราศีกุมภ์ต้องถูกบัตรถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่เผลอๆถูกรางวัลที่หนึ่งต้องทายอย่างนี้สิ หมอดูหลายๆท่านคงจะคิดอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ตรงใจซอครับ ถามว่าซอคำคำทำนายนี้ซอเคยให้คลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว นะครับแต่ซอให้ในช่วงจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์นั้นอยู่ในองศาที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งทุสถาน มันเป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะมีโชค นะครับ แต่มันจะเป็นไปได้ถ้าโชคนั้นจะมาในเชิงทุกขลาภ นะฮะเชิงทุกขลาภเช่นอะไรคุณทำประกันไว้คุณก็ได้เคลมประกันนะครับอ่าคุณ โทษทีนะบางคนอาจจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับแล้วก็อาจจะ ทำประกันเอาไว้ซึ่งตรงนี้นะครับซ้อมองว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่น่ากลัวนะอาจจะไปน่ากลัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคม ตรงนี้บอกเลยเลยนะน่ากลัวนิดนึงใครที่กำลังจะไปรับลมหนาวใครที่กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรนะครับชาวราศีกุมภ์ทุกทุกท่าน ซ้อเน้นที่ราศีมากกว่าลัคนาแต่ลัคนาเนี่ยโทษทีนะมันมันจะมีคำทำนายที่แตกต่างกันนิดนึง คนที่มีลัคนาเนี่ยในทางหลักโหราศาสตร์เนี่ย บางคนถึงฆาตนะ ต้องบอกเลยนะชาวราศีกุมภ์ใครที่มีลัคนาอยู่ที่เรือนราศีกุมภ์บางคนถึงฆาตแต่ด้วยการการที่มีอาทิตย์อยู่เรือนราศีกุมภ์เนี่ยมันจะเป็นโรคหัวใจ นะครับมันจะเป็นโรคหัวใจหรือเรื่องของหลอดเลือด นะครับหรือสมองอ่าหลอดเลือดในสมองแตกอะไรพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงตรงนี้ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับซอก็อาจจะให้น้ำหนักว่าลัคนาอยู่ที่เรือนกุมเนี่ย มีโอกาส ถึงชีวิตได้มากกว่า ฉะนั้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคม ถ้าคลิปเดือนธันวาคมซ้อลืมพูดก็จำไว้เลยนะฮะว่า มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุขนาดหนักๆแบบหนักๆเลยนะแบบหนักๆเลยนะซึ่ง ซอต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่ไม่ดีเลยนะครับที่ดาวศุภเคราะห์ก็อยู่ในทุสถาน ดาวบาปเคราะห์ก็มาเกาะเกี่ยวในลัคนาและอาทิตย์ ฉะนั้นมันเป็นสองเด้งที่สำคัญมากๆนะฉะนั้นตรงนี้ที่ซอแอบจะห่วงแต่ถามว่าให้พอมันเป็นทุกขลาภเช่นรถชนโครม คุณอาจจะได้เงินก้อนโตครับ แต่เงินก้อนโตที่ได้นั้นคือเคลมประกันหรือซื้อซากรถคืน นั่นไงแล้วก็ตัวเองก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ค่าประกันค่ารักษาพยาบาลอีก นั่นแหละหรือบางคนอาจจะ ได้ทุกขลาภจากพรบเฉยๆนะชนทีนึงก็ได้ห้าหมื่น นะครับหรือได้ประกันจากประกันสังคม ล้มหมอนนอนเสือไม่สบายเข้าโรงพยาบาลก็ประกันสังคมจ่ายให้ นี่คือลาภผลที่ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะได้ แต่ถ้าถามว่าจะถูกบัตรถูกเบอร์มีโอกาสไหมคุณจะต้องมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขครับ นะต้องมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่จะเข้ามารับดาว คุณถึงจะได้โชคแบบถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือรางวัลใหญ่หรือลอตเตอรี่ชุดใหญ่ นะครับฉะนั้นก็อ่ะโอเคไม่ว่าคุณจะได้โชคมาในทาง เสี่ยงโชคหรือได้โชคมาในเชิงทุกขลาภ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต ต้องบอกงี้นิดนึงเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะฮะประมาทและมองข้ามดาวคู่นี้ไม่ได้ในทางหลักโหราศาสตร์ เนาะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าเอ้ยชาวราศีกุมภ์เนี่ย ซ้อห่วงนะฮะโดยเฉพาะคนที่มีลัคนาเนาะซ้อบอกแล้วว่า โอกาสที่จะถึงฆาตเนี่ยมันต้องดูด้วยนะว่าดาวศุภเคราะห์ในพื้นชะตาของคุณอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วมีดาวอะไรที่เข้าไปทำมุมร้ายแรงหรือไม่ ถ้ามีนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยซ้อให้อันดับต้นๆอันดับที่สองนะครับในเรื่องของเลือดตกยางออก บอกเลยนะในเรื่องของเลือดตกยางออกซึ่งคำว่าเลือดตกยางออกเนี่ยมันตอบไม่ได้ฮะ บางทีอาจจะไปโทษทีนะแบบเด็กวัยรุ่นอาจจะไปทะเลาะต่อยตีนะครับแล้วแบบ ตีรันฟันแทงกันนะครับก็ว่ากันไปเลือดตกยางออก นะหรือถ้าแต้มบุญคุณดี นะฮะถ้าแต้มบุญคุณดีคุณอาจจะทำมีดบาดมือตัวเองเนาะหรืออาจจะอะไรนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เออลืมพูดไปเลยพอพูดพูดถึงเลือดเลือดตกตกยางออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปพูดตรงประเด็นนะ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นอกจากจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์แล้วยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของชาวราศีกุมภ์ด้วย ตรงนี้ซ้อให้น้ำหนักเยอะด้วยนะฮะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยซ้อให้น้ำหนักเยอะด้วยโดยเฉพาะจากกลางเดือนเป็นต้นไปนะจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวซึ่งให้น้ำหนักในเรื่องของพ่อแม่พี่น้อง ว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยมีโอกาสเลือดตกยางออกกับคนในครอบครัวเช่นกลางดึกกลางเดือนนะโทรมาเอ้ยพ่อแกตกบันไดเอ้ยแม่แกลื่นในห้องน้ำเอ้ยพี่แกขับรถชนเสาไฟ บอกได้เลยนะฮะว่า ตรงนี้ซ้อให้ประเด็น แข็งแรงกว่าที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา นะครับถ้าเจ้าชะตาไม่มีโรคภัยอะไรนะไม่ตาย ต้องบอกงี้นะไม่ตาย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ คนในครอบครัวเนี่ยก็ตอบยาก นะฮะมันไม่เห็นในพื้นชะตาเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะดูดวงก็ทักทายเข้ามาได้นะ นะครับซ้อไม่เห็นพื้นชะตาในคำอ่าในใน ในดวงของคุณแล้วแต้มบุญเนี่ยเป็นตัวสำคัญครับ แต้มบุญเป็นตัวสำคัญแล้วก็บอกได้เลยนะฮะคำว่าแต้มบุญเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยหมอดูทักวันนี้พรุ่งนี้ฉันไปใส่บาตรจบข่าวไม่จบครับ คำว่าแต้มบุญเนี่ยมันเกิดจากการทำบุญแบบสม่ำเสมอ นะครับเช่นตักบาตรไหม ช่วยเหลือคนหรือเปล่า แล้วก็ทำตัวดีไหมนะครับนะก็ต้องบอกว่านั่นคือแต้มบุญของคนแต่ละคนไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยหมอดูทักว่าวันนี้ซวยพรุ่งนี้ไปตักบาตรและฉันจะไม่ซวย นั่นคือความเข้าใจผิดๆของ คนไทย เกือบทั้งประเทศ หรือทั้งประเทศเลยก็ได้นะฮะโดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนาพุทธ ถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆแม้แต่ซ้อเองนะฮะโอ้ยพอถึงปีชงนะเดี๋ยวแม่นะฮะจะจัดเครื่องไหว้เครื่องเส้นอะไรมาลูบหัวลูบหางปัดนู่นปัดนี่แล้วเอาไปเผา อ่ะหายสวยแล้วลูกอืมดื้อเหมือนเดิม ดื้อเหมือนเดิมนะฮะซ้อดื้อเหมือนเดิมไม่มีทางนะฮะก็ไปเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาจนได้ฉะนั้นต้องบอกว่าแต้มบุญนะฮะแต้มบุญของคนแต่ละคนไม่เท่ากันใครทำบุญอย่างสม่ำเสมอแต้มบุญก็จะดีก็อาจจะแค่เลือด มีดบาดมือไปถอนฟันนะครับหรือเลือดกำเดาไหลนะครับหรือขาพลิกขาแพงอ่านี่คือแต้มบุญนะครับแต่ถ้าแต้มบุญไม่ดีก็อาจจะ หนักหน่อยนะฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับในเรื่องของอุบัติเหตุซ้อให้น้ำหนักไปที่คนในครอบครัวและคำทำนายนี้ลามปามไปถึงเรื่องของการผ่าตัดด้วยครับ ฉะนั้นคนในครอบครัวเนี่ยที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการผ่าตัดใดๆมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงไม่ได้ขู่นะฮะตั้งแต่พูดมาราศีกุมยังไม่มีเรื่องดีเลย นะฮะยังไม่มีเรื่องดีเลยนะฮะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีกุมตระหนักไว้เลยหรือถ้าจะบอกว่าสามเดือนสุดท้ายของปีคือตุลาพฤศจิกาและธันวาตระหนักเอาไว้เลยนะฮะ ฝากพี่ฝากน้องบอกเอ้ยมึงจะไปเที่ยวมึงระวังนะมีประกันไหมมีพรบไหมขับรถใจเย็นๆนะนอนหลับให้เต็มตานะอย่ากินเหล้านะเวลาขับรถต้องเตือนสติกันเลยฮะนะครับไม่นั้นเดี๋ยวแบบ บอกได้เลยว่าชาวราศีกุมเปิดโทรศัพท์ดังๆไว้เลยนะกลางดึกกลางดื่นนี่มีเสียงระงมแน่นอน นะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะก็ขอให้หมอดูทายผิดแล้วกันนะนะครับซึ่งหมอดูหลายๆคนก็จะเถียงซ้อกับคำเดิมอีกอะราหูมันมีกำลังเป็นเกษตรตาธิบดีไม่เห็นเหรอ เห็นเต็มสองตาเลยล่ะ ไม่ต้องเถียงเห็น ดาวเสาร์ก็เห็นดาวราหูก็เห็นนะ แต่ตำราใครก็ตำรามันนะขนาดหมอรักษาโรคนะ คุณเป็นเป็นเป็น ตัวร้อนไปหาหมอเนี่ยไปหาหมอคนนี้เขาบอกเป็นไข้หวัด อ่าไปหาอีกคนนึงเขาบอกเป็นโควิด ไปหาอีกคนนึงเขาบอกไข้เลือดออกเห็นไหมหมอยังคิดไม่เหมือนกันเลยนะฮะฉะนั้นหมอดูก็เหมือนกันนะฮะคิดไม่เหมือนกันหรอกตำราก็อ่านคล้ายๆกันเรียนมาคล้ายๆกัน แต่คิดไม่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าปลาบปลื้มเลยแล้วทีนี้ดวงดาวที่ในเรื่องของ ทรัพย์สินขอใช้คำว่าทรัพย์สินนะทรัพย์สินใดๆนะครับก็อาจจะเกิดความวุ่นวายในดวงชะตาด้วยโดยเฉพาะในเดือนธันวานะต้นเดือนธันวาตอนนี้ในเดือนพฤศจิอยู่ยังเป็นคำทำนายในเดือนพฤศจิก็อ่ะอาจจะฝากเตือนไว้หน่อยถ้าเผื่อซ้อลืมนะเพราะซ้อเป็นมนุษย์นะมนุษย์คือความผิดพลาดครับซ้อต้องบอกงี้นิดนึง มนุษย์คือความผิดพลาดมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่คุณจะกด enter แล้วก็ได้คำทำนายหนึ่งถึงร้อยเหมือนกันทุกข้อทุกครั้ง มนุษย์คือความผิดพลาดครับในวันที่สมองแจ่มใสดีในวันที่หมอดูอารมณ์ดี หมอดูจะทำนายได้อย่างแบบยังกระตาเห็นเลย นะฮะแต่ถ้าหมอดูเหนื่อยหมอดูไม่มีอารมณ์หมอดูต้องจำใจดูนะฮะ มันก็มีโอกาสหลงหลงลืมลืมกันได้นะอ่ะ นอกเรื่องนอกเรื่อง ฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันจะลามปามไปถึงในเรื่องของการทะเลาะทุ่มเถียงที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบางประการได้ด้วย ฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับ ป่วยฉันก็ไม่ป่วย พ่อแม่พี่น้องฉันก็ไม่เห็นเป็นอะไร นะครับเลือดตกยางออกก็ไม่มี แต่อาจจะมาทะเลาะและทุ่มเถียงกันในเรื่องของทรัพย์สินและมูลมรดกก็ได้ นะครับซึ่งในความวุ่นวายตัวนี้มันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ซ้อให้น้ำหนักตัวนี้น้อยนิดนึงนะแต่ถ้าในเดือนธันวาอาจจะให้แรงกว่านี้นิดนึง ฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยในความวุ่นวายในเรื่องของทรัพย์สินบางประการนะครับก็ แอบเป็นกังวลอยู่เล็กๆนะฮะเล็กๆนะฉะนั้นก็อ่ะ ไม่เป็นไร รวมไปถึงในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถ นะฮะซ่อมบ้านซ่อมรถซึ่งจริงๆแล้วมันมีกลิ่นไอเฉยๆนะครับมันมีกลิ่นไอฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็อ่ะดูแลสวัสดิภาพ แล้วข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องของตำแหน่งดาวดวงนี้ คือในเรื่องของการเจอมนุษย์ป้าครับ ระมัดระวังนะฮะคุณจะเจอมนุษย์ป้าหรือคนที่มาเอารัดเอาเปรียบหรือคนมาสร้างความเดือดเนื้อรำคาญใจ นะซึ่ง ซอก็ต้องบอกเลยนะ มันมีอยู่ทุกที่อ่ะมนุษย์ป้าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเพศที่สามเพศที่สี่มีหมดอ่ะ นะฉะนั้นก็ต้องทำใจ อ่ะ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกันดีกว่า เรื่องเงินเรื่องทองซอบอกแล้วว่ามันอยู่ในทุตสถานฉะนั้นการอยู่ในทุตสถานมันมีแต่ทางเสียมันไม่มีทางได้ ทั้งที่ว่ามีดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนราศีกุมภ์ หมอดูทุกคนก็จะทำนายโอ้ยอีหนูเอ้ยได้โชคใหญ่นั่นนี่เดี๋ยวจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ตำราเขาไม่ผิดนะซอก็เห็น นะครับแต่ซอก็ยังไม่ได้ให้คำทำนายนั้นพอซอเคยให้ไปแล้วนะคำทำนายนี้แต่รอบรอบนี้มาเล่นสาย dark แบบ dark จัดๆนิดนึง ทำไมให้ไม่ได้ครับเพราะว่าดาวการเงินมันอยู่ในทุตสถานคุณจะได้เงินด้านเดียวฮะก็คือด้านของทุกขลาภ เช่นป่วยไหม นะครับหรือพ่อแม่ตัวเองป่วยไหมแล้วเราทำประกันไว้ให้พ่อแม่เราก็ได้เงินมาหรือโทษทีนะฮะถ้าซ้ำร้ายไปกว่านั้น เกิดอะไรหนักๆเนี่ยกับตัวคุณก็ดีกับคนในครอบครัวก็ดี เงินนั้นก็ยิ่งจะก้อนโตเข้าไปอีก นะฉะนั้นก็ภาวนาไม่ให้ได้ดีกว่าเนาะฉะนั้นเรื่องของรายได้นะครับถึงจะมีกำลังเป็นอุดอย่างไรก็ตามหมอดูหลายๆคนจะบอกอีกโอ้ยชาวราศีกุมมีดาวการเงินเป็นอุดในชะตามันต้องได้เงินสิ ได้ฮะแต่มันจะเป็นในเชิงทุกขลาภอ่ะมันไม่ได้เชิงมาแบบทำมาหากินอ่ะต่อให้ได้มานะโทษทีต่อให้ได้มาก็ไม่ใช่ว่าจะเหลือ บอกได้เลยนะฮะต่อให้คุณได้มาเป็นสิบล้านก็ไม่ใช่ว่าจะเหลือมันเหมือนมันมีทางไปอ่ะ นะแล้วก็ซอบอกแล้วมันมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถนะฮะซึ่งมันจะไปคำทำนายนี้มันจะเป็นหนักเดือนธันวา หรือปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะหนักตรงนี้ซึ่งหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคนที่เจออุทกภัยนะครับคนที่ บ้านน้ำท่วม ก็อาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างที่ซอว่าไหมแล้วก็ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐไหมหรือ ได้เงินจากประกันอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มาซ่อมบ้านซ่อมรถนะก็ตรงนี้นะฉะนั้นเงินทองได้มาไม่เหลือ ไม่ติดลบก็โชคดีแล้วแล้วซ้อไปมองนะฮะถ้าจะถามว่าให้ทายดีถึงดีที่สุดได้เงินก้อนโตอย่างที่หมอดูทุกคนคิดว่ามันมีกำลังเป็นอุดมีอย่างเดียวครับที่ซอเห็น กู้ธนาคารครับผ่านฉลุย ฉันกู้สิบล้านฉันผ่านเลยอะไรเงี้ยอืมต้องบอกเลยนะฮะนี่คือข้อเดียวที่จะได้เงินก้อนโตนะฮะ นะที่ ถามว่ามันเป็นทุกขลาภไหมมันก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งอะนะ นะฉะนั้นยังไงซอก็ยังมองไปในด้านลบอยู่ดีฉะนั้นด้านดีถึงดีที่สุดก็คือกู้ธนาคารผ่านฉะนั้นใครจะซื้อรถซื้อบ้านนะครับก็ยินดีด้วยก็ผ่านฉลุยในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนได้รับข่าวดีอาจจะได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับแล้วก็ แฮปปี้นะหรือหลายๆคนอาจจะถอยรถป้ายแดงนะครับหรือจะรถมือสองก็ว่ากันไปนะฮะแต่มันมีโอกาสที่จะซื้อรถซื้อบ้านอยู่ ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานดาวการงานมีกำลังเป็นเกษตราธิบดี หมอดูทุกสำนักก็จะทำนายอีกใช่ไหมโอ้ยดาวการงานมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีต้อง สำเร็จต้องยิ่งใหญ่ต้องได้ที่หนึ่ง นะฮะสอนไม่เถียงฮะตำราเหล่านั้นเขียนไว้ถูกต้อง เกษตราธิบดีคือความมั่นคงครับ นะฉะนั้นเมื่อมันมั่นคงมันจะต้องสำเร็จมันจะต้องดีงามแต่ด้วยองศาของมัน ซ้อมมองว่า ได้มาด้วยความเลือดตาแทบกระเด็นครับ บอกได้เลยนะฮะงานจะหนักแบบยิ่งถ้าเป็นพนักงานบัญชีหรืออะไรเงี้ยพนักงานฝ่ายการเงินฝ่ายภาษีอะไรเงี้ยปลายปีต้องปิดงบปิดอะไรนะโอ้โหหัวฟูแน่นอน นะครับหรือระบบราชการบางที่ที่แบบเอ้ยมัน ต้องปิดคดีปิดสำนวนปิด ยอดปิดอะไรเงี้ยบอกได้เลยนะ กุมเนี่ยราศีรักราศีกุมหัวฟูแน่นอน นะมันมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากสายตัวแทบขาด ซอบอกเลยนะต่อให้เป็นเกษตรตาธิบดีซอก็ทายคำนี้ นะเดี๋ยวหมอดูคนอื่นจะหาว่าซอไม่เห็นว่ามันเป็นเกษตรเห็น เต็มสองตาแต่มันมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก แล้วมีโอกาสไหมที่จะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสครับ ทั้งที่ว่ามันมีอยู่จังหวะที่เป็นเกษตรนะ หมายความว่าอย่างไรนะครับมีโอกาสโดนเลิกออฟและโดนจ้างออกหมายว่าคุณได้เงินก้อนโตจากการจ้างออกไง เป็นทุกขลาภอีกแล้ว นะฮะโดนจ้างออกซึ่งตรงคำทำนายนี้ซอให้น้อยนิดนึงนะเพราะว่ายังไงเสียว่าดาวมันก็เป็นเกษตราธิบดีแต่มีโอกาสครับสำหรับไม่กี่คนนะ ไปดูเรื่องสุดท้ายครับเรื่องความรักความใคร่ ในเรื่องของความรักความใคร่เนี่ยซ้อมองนะครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ในค้อยปลายเดือนกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนนะครับต่อยอดไปในถึงเดือนธันวาคม ซ้อกับมองว่าในเรื่องของความรักความใคร่เนี่ย มีโอกาสกระทบกระทั่งมีโอกาสใช้อารมณ์มีโอกาสใช้ คำพูดหรือ ใช้ความรุนแรงด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับการใช้ความรุนแรงใดๆกันในครอบครัว นะครับผัวเมียอาจจะถึงขั้นแบบลงไม้ลงมือกันไหมหรือความรักนั้นมันถึงจุดที่แบบต้องระเบิดอารมณ์ใส่กันไหมนี่เบาสุดแล้วนะคือระเบิดอารมณ์ใส่กัน ฉะนั้นก็หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องอดทนอดกั้น นะครับแล้วให้กำลังใจชาวราศีกุมนะครับใครมีประสบการณ์ชีวิตอย่างไรคอมเมนต์เข้ามานะครับให้ซอได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณขอให้โชคดี